สวัสดีครับเชฟโจครับ วันนี้เรามาทำขนมปังไวท์มอลต์อัลมอนด์กันครับ เมนูนี้มีองค์ประกอบทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นขนมปังไวท์มอลต์ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของไส้ครีมนั่นเองก็ทำเป็นรสไวท์มอลต์เหมือนกัน ส่วนที่ 3 นะครับผมส่วนของท็อปปิ้งก็จะเป็นบัตเตอร์ครีมมอคค่าไวท์มอลต์ซึ่งไวท์มอลต์ที่เชฟใช้ในเมนูนี้เนี่ยจะเป็นไวท์มอลต์ของ Cottage Farm นะครับผมตัวนี้เขาเป็นไวท์มอลต์ที่สกัดจากข้าวบาเล่ 100%เลย มีผงสีน้ำตาลอ่อนๆละเอียดผสมง่ายนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นหอมหวานอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อทานพร้อมกันทั้ง 3 ส่วนนะครับทั้งขนมปังทั้งไส้แล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยรับรองว่าเข้ากันสุดๆ อยากให้ทุกคนได้ลองทำมากเลยครับ จะมีเทคนิคยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับเรามาเตรียมส่วนของขนมปังไวท์มอลต์กันก่อนนะครับในชามนี้เนี่ยเชฟผสมแป้งเค้กกับแป้งขนมปังน้ำตาลเกลือรอไว้แล้ว เราจะผสมของแห้งให้เข้ากันก่อน ตามด้วยผงมอลต์สกัด 100% ตรา Cottage Farm เราก็สามารถที่จะชั่งลงไปได้เลยครับ ตัวนี้เขาเป็นผงสีน้ำตาลอ่อนกลิ่นหอมหวานแบบเป็นธรรมชาติ ตามด้วยยีสต์ครับ วันนี้เชฟใช้เป็นยีสต์หวานนะ ส่วนของแห้งทั้งหมดเทลงหม้อไปเลยครับ เปิดเป็นความเร็วต่ำตีให้ส่วนผสมของของแห้งเนี่ยเข้ากันก่อนนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเรามาดูส่วนของของเหลวที่เหลือก็คือส่วนของไข่ไก่กับน้ำเปล่าตีผสมให้เข้ากันได้เลย จากนั้นเราก็ค่อยๆทยอยใส่ส่วนของไข่กับน้ำเปล่าที่เราผสมให้เข้ากันแล้วเนี่ย แบ่งใส่สักประมาณ 2-3 รอบก็ได้ครับ ตอนนี้คือกลิ่นเมาหอมมาก โอเค ตอนนี้เชฟใส่ของเหลวหมดแล้วนะครับ เราก็จะตีให้เขาจับตัวเป็นก้อนก่อน ถ้าเกิดว่าเขาไม่จับตัวเป็นก้อนเนี่ย เราสามารถเติมน้ำเปล่าได้นะ สักประมาณ 10-20 กรัม โอเค ตอนนี้สังเกตว่ามันก็ตีแล้วก็รวบเป็นก้อนได้แบบนี้นะครับ เราก็เปิดเป็นความเร็วกลางได้เลย เดี๋ยวเชฟจะจับเวลาทั้งหมด 16 นาทีนะครับ แต่ว่าเราจะแบ่งครึ่งก็คือให้ครบ 8 นาทีก่อน แล้วเราก็ใส่เนยที่เหลือ จากนั้นก็จับต่ออีก 8 นาทีให้ครบ 16 นาที แล้วเรามาเช็คโดขนมปังกัน ตอนนี้ก็ครบ 8 นาทีนะครับ เราจะจับเวลาต่ออีก 8 นาที ระหว่างนี้เราก็ค่อยๆทยอยใส่เนยได้เลย ก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวครบอีก 8 นาที เรามาเช็คครีมขนมปังกัน ตอนนี้ครบ 8 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราปิดเครื่องแล้วก็เช็คครีมขนมปังกัน เราก็จับขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออก สามารถขึงเป็นฟิล์มบางได้อย่างนี้ก็คือโอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็จับรวบให้เขาเป็นก้อนกลมๆไว้ก่อน เราจะพักแป้งรอบแรกก่อนนะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที ช่วงนี้อากาศร้อนเชื่อว่า 20 นาทีก็น่าจะพอแล้วล่ะ อ่ะ นี่นะครับผม จากนั้นก็นำผ้าคลุมหน้าไว้ก่อน พักไว้ประมาณ 20-30 นาทีครับ ตอนนี้โดขนมปังไวท์มอลต์ของเราก็พักแป้งรอบแรก ครบ 30 นาทีแล้ว เดี๋ยวเปิดดูนิดนึงสิ เนี่ยก็มีความนุ่มอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีความอืดขึ้นมาประมาณ 2 เท่า เราก็จะดึงออกมาเลย เราก็จะนำออกมาตัดแบ่งนะครับผมตรงนี้ ถ้าเกิดว่ากลัวติดโต๊ะก็สามารถโรยแป้งนวลได้ โรยไปเลย กดไล่อากาศหน่อย เชฟก็จะแบ่งก้อนละประมาณ60 กรัมนะครับผมแล้วเราก็จะขึ้นรูปเป็นกลมๆกัน คือถ้าเกิดโดขนมปังแบบนิ่มขนาดนี้เนี่ยรับรองเลยว่าออกมานุ่มแน่นอน ตอนนี้ก็แบ่งเสร็จแล้วนะครับผมได้ประมาณ9ลูก เราก็จะรวบให้เป็นก้อนกลมๆไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะครับผมรวบเป็นก้อนกลมๆก่อนจากนั้นก็คลึงบนมือหรือว่าบนโต๊ะก็ได้อันนี้แล้วแต่เราถนัดนะครับคลึงให้หน้าตึงๆไว้เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งรอบที่2รอบนี้ก็ใช้เวลาประมาณ30 นาทีเหมือนกันแต่ว่าเวลาก็ไม่แน่นอนนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยเนี่ยอันนี้แป๊บเดียวก็ขึ้นแบบเยอะมากๆแล้วโอเคตอนนี้ครบทั้ง9ลูกนะครับเราก็จะมาขึ้นลูกอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดโต๊ะติดมือก็ให้คลึงแป้งหน่อยเราจะคลึงให้หน้ามันตึงๆแล้วตัวนะครับแล้วก็คลึงให้เป็นกลมๆอย่างนี้พยายาม ทำให้หน้ามันตึงๆเอาไว้นะครับผิวหน้ามันจะสวยเห็นไหมครับว่าเชฟดันออกมาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ หน้าก็จะตึงกลมออกมาอย่างนี้ถ้ามีฟองอากาศเยอะก็เจาะออกได้หรือว่าคลึงให้มันเนียนๆไปเลยก็เดี๋ยวเชฟจะทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมจนครบทั้ง9ลูกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพักแป้งรอบที่2รอบนี้ก็ใช้เวลาประมาณ30 นาทีโอเคเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเชฟก็จะพักแป้งรอบที่2นะครับ ระหว่างนี้เราก็วอร์มเตาอบไว้ได้เลยนะครับผมที่อุณหภูมิ160 องศาไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมเดี๋ยวขนมปังได้แล้วเรานำเข้าเตาอบกันตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ30 นาทีนะครับเดี๋ยวเราเช็คนิดนึงสิ โอ้สังเกตว่ามันก็ขึ้นฟูเป็น2เท่านะครับแล้วก็จับดูมันจะมีความเหมือนกับว่าเบาๆกดลงไปแล้วเนี่ยเขาจะเป็นรอยนิ้วมือเบาๆนะครับผมแล้วก็เด้งขึ้นมาอันนี้คือได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำเข้าอบที่ไฟ160 องศาไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ15 นาที เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับตอนนี้ขนมปังของเชฟก็สุกดีแล้วนะครับเชฟใช้เวลาอบประมาณ15 นาทีซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่เตาของนักเรียนด้วยนะครับอาจจะใช้เวลาประมาณ 15-18 นาทีก็ยังไงลองดูสีหน้าขนมปังเอานะครับผมก็คือได้ประมาณนี้ก็คือโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะพักขนมปังให้เย็นสนิทก่อนระหว่างนี้เรามาทำส่วนของไส้กับส่วนของหน้าขนมปังกัน ระหว่างที่เรารอขนมปังเย็นสนิทเนี่ยเรามาทำส่วนของไส้ครีมมอลต์กับบัตเตอร์ครีมมอลต์กันไส้ครีมมอลต์เนี่ยเชฟจะใช้เป็นวิปครีมนะครับตีผสมกับนมข้นหวานนักเรียนก็ชั่งทุกอย่างลงไปได้เลย จากนั้นก็ตามด้วยผงมอลต์ตรา Cottage Farm ใส่ตามลงไปได้เลยนะครับ เราก็จะตีส่วนนี้ให้ขึ้นฟูยอดประมาณกลางๆใช้เป็นความเร็วกลางก็พอนะ สามารถเติมเกลือสักเล็กน้อยได้นะครับจะได้มีความเค็มปลาแรมปลาแรมนิดนึงผงมอลต์เนี่ยเขาจะเข้ากันดีมากเลยครับผมกับความเค็มนิดๆเดี๋ยวลองเช็คนิดนึงนะครับผมประมาณนี้พอแล้วยอดกลางค่อยไปทางแข็งได้แต่ว่าไม่ต้องแข็งมากนะเดี๋ยวเราบีบยากนะครับเอาประมาณนี้ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากๆแล้วก็มีสีออกนวลๆหน่อยนะครับผมก็คือเป็นสีตามธรรมชาติของผงมอลต์นั่นเอง ส่วนของไส้ได้แล้วพักรอไว้ก่อนนะครับเรามาทำส่วนของบัตเตอร์ครีมที่เอาไว้ทาหน้าขนมปังกันเดี๋ยวเชฟจะตีต่อเลยนะใช้เป็นเนยจืดตามด้วยน้ำตาลกับเกลือใส่ลงไปได้เลยเนยก็พักให้นิ่มที่อุณหภูมิห้องสักเล็กน้อยนะครับจะได้ตีง่ายขึ้นตีส่วนนี้ให้พอเข้ากันนะครับผมตอนนี้เนี่ยน้ำตาลมันจะไม่ละลายนะสูตรนี้น้ำตาลจะเป็นเกล็ดๆนิดนึงเวลาเคี้ยวมันจะมีความแบบเหมือนกับว่ากรอบๆหน่อยถ้าใครไม่ชอบให้เปลี่ยนจากน้ำตาลทรายปกติเป็นน้ำตาลไอซิ่งได้ มันก็จะเนียนไปเลย ตีไปสักพักนึงก่อนนะครับผมให้น้ำตาลเนี่ยมันเริ่มละลายก่อน มันไม่ละลายหรอกมันก็จะเป็นเกล็ดๆแหละให้เหมือนกับให้เนยมันขึ้นฟูเล็กน้อยนะครับต่อมาเนี่ยเชฟก็จะใส่ส่วนผสมถัดมาเลยก็คือนมข้นหวาน นมข้นหวานเนี่ยก็จะช่วยให้บัตเตอร์ครีมของเราเนี่ยมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามด้วยกาแฟกับกลิ่นวานิลากาแฟก็ละลายกับน้ำอุ่นเล็กน้อยนะครับผมกาแฟตรงนี้ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะแต่เชื่อว่าใส่แล้วมันจะมีความเหมือนกับว่าหอมแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้น จากนั้นก็ตีให้เข้ากันครับ ตอนนี้เราเปิดเป็นความเร็วสูงได้เลย ตีให้ส่วนผสมขึ้นฟูได้เลยครับจากนั้นส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงมอลต์ จะทำให้บัตเตอร์ครีมของเราเนี่ยมีความหอมแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นตัวนี้ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่ากลิ่นเขาชัดมากเลยเวลาตีกับบัตเตอร์ครีม จากนั้นก็ตีผสมให้เข้ากันครับ กลิ่นกาแฟกับมอลต์ก็คือเป็นอีกคู่หนึ่งที่เข้ากันมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็เปิดความเร็วสูงอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคปิดเครื่องปาดอีกครั้งหนึ่ง จะสังเกตว่าครีมเขาก็จะมีสีอ่อนลงนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นหอมมากอันนี้คือใส่มอลต์ไปแค่ไม่เยอะนะตอนนี้คือกลิ่นหอมมากมอลต์กับกาแฟคือเข้ากันมากๆเลย โอเคตรงนี้ได้แล้วประมาณนี้นะครับข้นๆหน่อยเดี๋ยวเราจะเอาไปปาดบนหน้าขนมของเราส่วนตัวไส้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเชฟใส่ถุงบีบรอไว้เลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งขนมปังกันตอนนี้ขนมปังของเราก็พักจนเย็นสนิทแล้วนะครับไส้ก็ใส่ถุงบีบรอไว้เรียบร้อยแล้วหน้าก็ตีให้ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวบัตเตอร์ครีมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำไว้ล่วงหน้าเราแช่เย็นเก็บไว้มันแข็งตัวก็ออกมาตีให้เขาคลายตัวลงแค่นั้นเองก็ใช้ต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไส้กันก็คือเราใช้ตะเกียบครับผมเจาะไปที่ข้างบนเลยคว้านิดนึงครับผมคว้านิดนึงหน้าขนมปังตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดูไม่เรียบนะครับเพราะว่ามันจะมีฟองอากาศขึ้นมาค่อนข้างใหญ่นิดนึงคือด้วยความที่ว่าช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างร้อนแล้วยีสต์มันเหมือนกับว่ามันทำงานเร็วเกินไปอ่ะปกติแล้วเนี่ยเราต้องพักแป้งรอบที่2เนี่ยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะแต่เนี่ยเชฟทำ10 นาทีคือได้แล้ว มันขึ้นเร็วเกินไปนะครับมันก็เลยทำให้หน้ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นักเรียนอาจจะ ปรับยีสต์ลดลงได้นะครับถ้าเกิดว่าอากาศร้อนจริงๆหรือว่า ทำในห้องแอร์เนาะแต่นี่เชฟไม่ได้พักแป้งในห้องแอร์นะมันก็เลยแบบขึ้นไวมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมแค่หน้ามันไม่เรียบเฉยๆ เราอาจจะใช้นิ้วช่วยแหย่นิดนึงก็ได้ครับถ้าเกิดว่าอยากให้ใส่ไส้ได้เยอะๆแต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการก็ไม่เป็นไร จากนั้นก็ใส่ไส้ครับผมบีบลงไปเลย อัดลงไปให้แน่นครับผมก็ก้อนหนึ่งเนี่ยมันจะประมาณ 30 กรัม ไส้เสร็จแล้วก็มาใส่หน้ากันก็คือจะปาดบัตเตอร์ครีมนะครับถ้าเกิดบัตเตอร์ครีมไม่เนียนตีให้มันเนียนใหม่นะครับจากนั้นเราก็ปาดลงไปได้เลยครับละเลงให้ทั่วเลย อันนี้มันจะผสมครีมไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับผมมันจะทำให้มีความชุ่มชื้นมากขึ้นแล้วก็อร่อยมากขึ้นด้วย ความหนามากหรือน้อย เอาที่เราชอบได้เลยครับชอบครีมเยอะๆก็ปาดเยอะๆได้เลย ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความหอมมอลต์แล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่ กรอบๆของน้ำตาลนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็มีกลิ่นกาแฟด้วยเชฟปาดประมาณนี้นะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาส่วนนี้ไปชุบกับแอลมอนด์สไลด์ที่เราอบสุกแล้วนะครับแอลมอนด์สไลด์ก็อบไฟ 120 องศาใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเนาะจนได้สีประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็ชุบเลย เอาให้ทั่วๆ ประมาณนี้นะซ้ายขวาบนล่าง ไหมติดขึ้นมา เพราะฉะนั้นขนมปังตัวนี้ก็คือมีทั้งหน้ามีทั้งไส้ แล้วก็มีทั้งรสชาติของเนยรสชาติของแอลมอนด์รสชาติของครีมครบเดี๋ยวเชฟจะทำไปเรื่อยๆนะครับผมจนครบทั้ง 6 อันโอเคครับผมตอนนี้เชฟก็ประกอบร่างขนมปังไวท์มอลต์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเรายังมีส่วนของท็อปปิ้งด้านหน้านะครับผมเชฟจะใช้เป็นน้ำตาลโดนัทผสมกับผงมอลต์ตราคอตเทจฟาร์มคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนแล้วเราก็นำมาโรยด้านหน้า เพิ่มความหอมของมอลต์เข้าไปอีกตัวนี้ก็จะมีความหอมมอลต์มากขึ้น ใช้กระชอนใหญ่ๆหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวผงมอลต์เนี่ยเขาไม่ลงไปด้วย นี่โอเคครับผมประมาณนี้เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับขนมปังแอลมอนด์ไวท์มอลต์ท่านใดสนใจอยากลองใช้ผงมอลต์สกัด 100% ตรา Cottage Farm สามารถหาซื้อได้ที่yokentertain.co.th ใครทำแล้วอย่าลืมส่งมาให้เชฟชมบ้างนะครับ